นะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ที่แวะมาดูมาส่องครับผม วันนี้ก็จะมี สองชานอันนี้ไม้มงคลนะ ชิงชันครับอันนี้นะครับสองชานไม้มงคล นี่ครับชิงชันนะครับผมอันนี้พร้อมส่งนะ นี่ เอฟ ซี จะมารับเองนี่ครับเขาเรียกว่าทรงหยดน้ำหรือดอกบัวตรง สำหรับช่างนัดเรียกนะดอกบัวตรงหรือหยดน้ำนะครับ เป็นระบบกระเดื่องนะครับนี่ครับอันนี้ระบบกระเดื่องนี่ครับ ระบบกระเดื่องนี่ครับ สนใจทัก สองชานระบบกระเดื่องนะครับผม นี่ครับ ดูด้านล่างครับนี่ครับใหญ่ครับ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปดนะความกว้าง ดูอีกข้างครับมีติดกระพี้ด้วยนะครับอีกข้างหนึ่งติดกระพี้นะ นี่ครับแนวคลาสสิกคลาสสิกนะชอบพะเนียดสไตล์ช่างนัดสั่งได้ครับ นี้ระบบหยดน้ำนะครับผม เขาเรียกว่าดอกบัวตรงหรือหยดน้ำนะครับ ชอบสั่งได้ ตัวต่อไป อันนี้ดอกบัวตรง ลูกค้าสั่งนะเป็นชานเดียวดอกบัวตรงมันก็น่าจะได้ประมาณนี้อันนี้คือดอกบัวตรง ก็ประมาณนี้ครับ กดล็อกนี่ครับระบบสายสลิงนี่ อันนี้ไม้สักนะไม้สักนี่ครับดอกบัวตรงลูกค้าต้องการดูด้านล่างครับ ทีครับนี่คือดอกบัวตรง วันนี้พร้อมส่งนะสามตัว อันนี้คือดอกบัวตรงไม้สักนี่ครับยาวแปดสิบห้านะครับ กว้างยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดนะ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้าครับกว้างครับนกอยู่สบายครับอันนี้คือดอกบัวตรง ชานเดียวตัวต่อไป เป็นชานเดียวอันนี้เขาเรียกดอกบัวเอ็นหลังนะ ยาวแปดสิบห้าเท่ากัน นี่ครับถ้าเป็นตรงก็ออกสไตล์เนี้ย ถ้าเป็นเอ็นหลัง สำหรับช่างนั้นนะเอ็นหลังคลาสสิกกว่าอันนี้ลูกค้าสั่งนะ ลูกค้าเน้นมาขอเป็นดอกบัวตรงนะ ปกติไม่ทำนะปกติทำแต่ดอกบัวเอ็นหลังให้ ระบบสายสลิงเหมือนกันครับ นี่ครับ กดล็อกปล่อยนี่ครับระบบสายสลิงอันนี้ไม้สักนะ ไม้สักพร้อมส่งดูด้านล่างนี่ครับ ระบบสายสลิงอันนี้ก็พร้อมส่งสองตัวนี้ยาวเท่ากันละแปดสิบห้า ระหว่างดอกบัวตรงกับดอกบัวเอ็นหลังก็ชอบแบบไหนก็ทักนะครับ อันนี้พร้อมส่งนี่ครับ นี่ก็ไม้มงคลนี่ครับรอขึ้น หนึ่งตัว สองตัวไม้ชิงชันนะนี่ลูก เอฟ ซี ส่งมาให้นะทำเองอันนี้จะเป็น เถนเถนสองตัวนี่คือไม้ชิงชันนะครับ เอฟ ซี ส่งมาให้ครับ พร้อมขึ้น พร้อมขึ้นอีกสี่ตัว ลวดสำหรับคนที่มองหาลวดทำเพนียดมีขายตลอดนะครับ อย่างละโลก็ขายครับมีขายตลอดสำหรับลวดทำเพนียดอันนี้ก็ส่งนะครับ ลาไปด้วย ไม้มงคลครับชิงชันนะหยดน้ำ เรียกว่าหยดน้ำนะอันนี้หยดน้ำหรือดอกบัวตรง สนใจสั่งครับทักรักบอกอันนี้ระบบกระเดื่องนะ ปกติช่างนัดจะทำระบบสายสลิงไอ้กระเดื่องก็ทำครับลูกค้าชอบแบบกระเดื่องก็บอกครับกดล็อกเลยกระเดื่องก็ ทำ นี่ครับ